สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องอยากคุยหลังจากศาลรัฐธรรมนูญ ได้ตัดสิน คดีของพรรคก้าวไกล ผมเคยพูดหลายที พูดกับคนรอบข้าง พูดกับคนรู้จัก เรื่อง การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ก็คงจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นะครับ ก็คือกรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า แนวทางของพรรคก้าวไกล เป็นแนวทางของการล้มล้าง ระบบ ชัดเจนเหลือเกินครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือยุบพรรค ทีนี้แหละฮะ ที่พวกผมพูดอยู่ตลอดเวลา ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น151ตอนนี้ไม่ครบแล้ว การจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาหลายคนบอกว่ามองเห็นปัญหาหรือยัง ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยหรืออีกกลุ่มหนึ่ง เขาชูไม้ชูมือให้พรรคก้าวไกล มาเป็นรัฐบาล มาเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล ก็คงจะเกิดปัญหาแล้วครับ เห็นชัดเจนนะครับ หลายคนบ่นด่า ทำไมพรรคเพื่อไทยทำแบบนั้น ทำไมพรรคอื่นไม่เอาพรรคก้าวไกล เขาเรียกว่า ทุกคนก็พอจะดูกฎหมายออกอ่านกฎหมายเป็น มันก็เลย เกิดปัญหาแบบนี้ไง การจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมามันก็ ออกในรูปแบบนี้ เราหลับตานึกดูว่า ถ้า พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจริงๆหรือมาร่วมรัฐบาลจริงๆ อะไรมันจะเกิดขึ้นในชั่วโมงนี้นะ เวลานี้นะ คือผมค่อนข้างจะ มั่นใจ 100% ครับ ช็อตต่อไปก็คือยื่นยุบพรรค และศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างนี้แล้ว เป็นอื่นไปไม่ได้ครับกกต.ก็ต้องทำ ถ้ากกต.ไม่ทำก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่ามันชัดเจนเหลือเกินครับ ก็ต้องหนาวทั้งพรรคแหละผมบอกนะ หลายคนว่า วิพากษ์วิจารณ์บอกยิ่งยุบยิ่งโตยิ่งยุบยิ่งโตก็ลองดูครับลองดูนะ ว่า ช็อตนี้ออกมาเนี่ยครับ จะโตขนาดไหน เหมือนเลือกตั้งมาใหญ่เลยนะฮะ ต้องเลือกตั้งซ่อม หลายเขตคณะกรรมการ นะฮะ คะแนนเสียงนี่ต้องโละหรือเปล่า ปาร์ตี้ลิสต์ต้องโละหรือเปล่าครับ นี่เป็นขั้นตอนต่อไปนะ กระทบหรือเปล่าครับ ต้องตีความต้องขั้นตอนต่อไปจริงๆครับ มันเป็นเรื่องที่ หนักหนาสากันนะ ฮะ เพราะพรรคก้าวไกลเองนี่ครับ ตอนนี้ ต้องว่าอยู่ปากบ่อปากเหวทีเดียว นะฮะ จะเคลียร์ยังไงก็ลำบากนะฮะ คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยใครก็ชอบครับ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับ แต่มันถึงหรือยังถึงเวลาหรือยังนะครับ คนส่วนมากเขาเอาหรือยัง นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จะเอาใจตัวเองบอกว่าโอ๊ยต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ครับ หลายครั้งครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในพรรค ก้าวไกลเอง ไม่ว่าจะเป็นสสแต่ละคนแต่ละคนนะครับ80 คดีอ่ะ ที่เขาลีดออกมา นั่นหมายความว่า80 คดีนี่ครับ โดนไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็30-40แล้วอ่ะ ไม่ต้องเอาเต็มร้อยครับนี่ ปัญหาของภายในพรรคเนี่ยครับยังเคลียร์กันไม่เสร็จเลย เป็นคณะกรรมการเป็นโน่นเป็นนี่มาเนี่ยครับ ที่อยู่ในกรรมาธิการเนี่ยต่างๆเนี่ย เยอะนะเป็นประธานก็มีเป็นคณะกรรมาธิการก็มีครับ ยังสะสางไม่เสร็จเลยครับ พอเล่นเขาเขาก็เล่นกลับมาครับอ้าปากไม่ออกเลยบางที นะครับ บทสงสารของพี่น้องประชาชนจะได้แค่ไหนครับ ดราม่าทั้งประเทศเนี่ยจะได้แค่ไหนครับ จะกลับมาได้เท่าเดิมหรือเปล่าครับ และการแยกตัวครั้งนี้ครับ การประกาศยุบพรรคที่ไม่ใช่เป็นคณะกรรมการ บริหารพรรคครับ จะอยู่ครบหรือเปล่า จะไปพรรคไหนกันบ้างครับ อุดมการณ์จะเหลืออยู่แค่ไหนครับ นี่ฮะ หลายคนก็บอกหาพวกผมนี่ไปใส่ร้าย พวกผมเนี่ยไม่ชอบ ไม่จริงครับ เราเป็นข่าวเราเป็นสื่อ เราพยายามที่จะ พูดเป็นกลาง มองให้ออกตีให้ออกนะครับ ข่าวมาทางนี้เราจะคิดมุมหนึ่งมุมใดเอามา ให้พี่น้องคิดตามได้หรือไม่นะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นี้ก็ถือว่าพอสมควรครับ เดาไม่ค่อยพลาด ผมไม่เอามันนะครับผมจัดรายการผมไม่เอามัน ผมปล่อยคลิปแต่ละคลิปนี่ครับ ผมพิจารณา แล้วผมก็มุมมองของข่าวผมก็ไม่เหมือนใครด้วย มันเหมือนคนขวางโลกอ่ะ แต่ที่จริงแล้วครับ ท่านไล่ดูครับ ช็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตครับ ผมโพสต์เฟซบุ๊ก ผมโพสต์เข้าไปในช่อง ไม่เคยพลาดครับ มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ 2-3 วันที่แล้วครับดีอกดีใจครับ พิธา รอดพ้นจากการถือหุ้นไอทีวี ก็มาเป็นคดีใหญ่ครับศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน เป็นการล้มล้างระบอบระบบ เป็นการสนับสนุน ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด และต่อเนื่องมาไม่ว่าจะเป็นการประกันตัว นักต่อสู้ มีเขามีโครงมา สุดท้ายเป็นไงครับ เจ๊งกันละนาว สุดท้าย ต้องบอกเจ็บจบ ช้อยเจ็บฉากครับ จะมาในมาดใหม่ในพรรคอะไรไม่รู้ แต่ดูแล้วครับ <coughs> ฟื้นยาก ศาลรัฐธรรมนูญ เล่นดอกนี้ครับ ถือว่ามีอำนาจเต็ม ในการที่จะประหัตประหารนักการเมืองหรือพรรคการเมือง เดินแต่ละก้าว จะก้าวเท้าซ้ายขวาก็แล้วแต่ครับต้องพิจารณาละครับพรรคการเมือง ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ดูไว้ครับ ประสบการณ์การเมืองนี่ครับ ทุกพรรคไม่มีไม่น้อยหรอกครับ นะเอาความมันเข้าว่าไม่ได้ครับ เอาความสะใจมาว่าไม่ได้ครับ ในเมื่อกฎหมายมันมี คุณไม่สามารถตัดสินตัวเองได้ครับ การตัดสินอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่กกต.ยังมีหน่วยงานที่ถ่วงอำนาจกันอยู่ ยากครับในการทำงาน หลายคนบอกจะทำอะไรก็ได้ เอามวลชนเอาประชาชนคือกติกามันออกอยู่ครับ ถึงคุณจะชอบไม่ชอบไม่รู้ครับ แต่กติกามันมีไง พร้อมที่จะประหัตประหารคุณอยู่แล้ว ก็จะชัดเจนแล้วครับ สิ่งที่ตามมาก็คือยุบพรรค สมาชิกพรรคที่เป็นสสอยู่แล้วก็หามุ้ง หาพรรคใหม่เข้าไปสังกัดครับ เหลือไม่เท่าเดิมนะครับ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า คุณพิธาจะกลับมาได้ครับสุดท้ายผมว่าไม่รอดกับคุณพิธาครับ อาจจะตลอดชีวิตก็ได้ หรือบอกว่ามีตัวใหม่ขึ้นมาเหรอ ยากครับ โดนมากๆก็ช้ำครับ ผมเคยพูดกับเด็กๆบอกการทำอะไร อย่าให้เกินขอบเขตครับผมรู้จักหลายคนครับ นักต่อสู้ผมรู้จักหลายคนได้พูดคุยหลายคนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่หลายคนครับก็ฟัง น้องๆก็ฟัง นะครับ แต่ด้วย สภาวะไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุน นะครับในช่วงที่ตัวเองฮอต ไม่ค่อยฟังใครครับ ใครมาก็จับมือใครมาก็ถือว่าเป็นไอดอลคนนั้นคนนี้ครับเหลิง นะฮะ ผมผ่านชีวิตนี้มาก่อนครับ นะฮะชีวิตนี้นะครับ มีอยู่สองอย่างหนึ่งได้หน้าสองได้คุก มีสองอย่างครับ ส่วนมากจะได้คุกครับ ได้หน้าได้เงินนี่น้อยครับ ฝากไว้ครับ ว่ามุมมองของช่องนี้มุมมองของหนุ่มเสรภูมิเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ